ร้อน โอ้นี่ไงยำปลาดุกฟู ยำปลาดุกฟูเท่าไหร่คะเนี่ยชุดเท่าไหร่คะ
50เหมือนเดิมครับ
อ่ะเอาชุดหนึ่งค่ะ ยำปลาดุกฟู โอ้เยอะเลย
พ่อดึงอะไรแต่ไม่ได้เหรียญ
<laughs>
เหรียญห้าดึงเอาขึ้นมาที่ไม่เหรียญไม่มี อ๋อเหรียญบาทลูกค้า
ค่ะไม่เป็นไรจ้ะ ครบแล้วใช่ไหมคะ
ครบแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้า โอ้ ห่อหมก
ปลาช่อนปลากายสวายค่ะ
เอาเอา โอ้มีหลายปลาเลยใช่ไหมคะนั่น
จ้า แล้วก็มีต้มยำค่ะ
ต้มยำก็จะเอาเลยนะขนมก็มี
จ้า จ้า
<laughs> องุ่น โอ้ยผลไม้เยอะแยะไปหมดเลย ยำปลาดุกฟู
ไอ้นี่ดีกว่าบัตรประชารัฐ ดีกว่าดีกว่า
พี่เป็นไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
เป็นไงบ้างได้ยำปลาดุกฟู จ้าลูกสาวจะกินยำปลาดุกฟู
เท่าไหร่เนี่ย
50
แต่ก็เยอะนะ
ได้เยอะอยู่นะ
เยอะนะ
ค่ะนี่
ดุกูโหบานเลยอะกินไม่หมดคนเดียว
ค่ะ เออ 50 บาทร้านนั้น
ทำอร่อย
จ้าเนี่ยลูกสาวเขาอยากกินก็เลยฝากมาซื้อ <laughs> กินหลายคนช่วยกันกินจ้าใช่ค่ะเพิ่งมาตั้งเหรอคะ
กินไม่หมดมันเยอะจ้ะ ต้องหลายคนคุ้ม เพิ่งมาลูก
โอ้ <laughs> จ้า จ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาซื้อยำปลาดุกฟู โอ้ ซื้อน้ำพริก โอ้ร้านน้ำพริกซอยนู้นไว้